รสมือเมียมื้อนี้ธรรมดา
ไม่ จนต้องว้าว
ว้าว กับแกงกะหรี่ไทย
นี่คือ
ที่ใครๆก็ชอบ
มันฝรั่ง ครีมมี่มาก
แต่วันนี้เราจะ mix and match ในสไตล์รสมือเมีย
ที่สุด อยากจะกินแบบว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นด้วยเราก็เลยทำนี่ฮะ ทำเอง ใส่กะทิเท่าไหร่ก็ได้ใครอยากลองอยากชิมเชียร์อะไรเนี่ย ทันวันนี้นะครับ รสมือเมียนำความอร่อยมาให้ FC ได้น้ำลายไหลกันอีกแล้วนะครับเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนเลยครับแกงกะหรี่แบบไทยๆ
เราใช้มันฝรั่งล้างให้สะอาดปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำอย่าให้หนาเกินไประวังจะสุกยาก หั่นหอมใหญ่และใช้กะทิ 100%
ก็ กะทิ 100%
ลงไปเคี่ยวในกระทะจนแตกมัน แล้วใส่พริกแกงกะหรี่ยี่ห้อที่เราใช้ประจำเคี่ยวกับกะทิจนเข้ากันเข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซอสเจรสชาติตามชอบใส่หมูรังนกหรือเนื้อสัตว์เจอื่นๆตามชอบใจมันฝรั่งที่เตรียมไว้ตามปริมาณที่ต้องการบ้านนี้ชอบมากใส่ไปเยอะๆเลยใส่น้ำกะทิที่เหลือเคี่ยวต่อไปจนมันฝรั่งสุก เติมหอมใหญ่กลิ่นหอมมากอยากจะกินตอนนี้เลยท่องไว้ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาเกือบจะลืมเติมมะเขือเทศลงไปปิดท้ายด้วย bay leaf แต่งกลิ่นซะหน่อยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เป็นแกงกะหรี่ไทยที่หน้าตาดีมากแบบนี้มงต้องลง
เรายังอยู่ในพรรษาก็คือเป็นมังสวิรัติเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์ที่เราใส่ก็คือเป็นเนื้อเจเรียกว่าหมูรังนกนะครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ของมาเลนะเนี่ยในแอปส้มอ่ะมีขายเยอะมากเพราะฉะนั้นใครอยากลองอยากชิมนะครับเชียร์อะไรเนี่ยเราก็พยายามวนไปหลายๆชนิดนะครับไม่กินซ้ำซากเพื่อสุขภาพเพราะว่าต่อให้กินเนื้อสัตว์ปกติหรือว่ากินอาหารปกติถ้ากินซ้ำๆร่างกายมันก็จะ ก่อโรคได้แกงกะหรี่
กินกับอันนี้ฮะอาจารย์
อาจารย์ของเราก็ทำมาหลายมื้อแล้วนะตอนข้าวหมกเราก็ทำเนาะ
ส่วนผสมหลักก็มีหอมแดงแตงกวาเรดิชกับผักชี
ก็คือมีผักอะไรที่เราชอบผักอะไรที่อยู่ในตู้เย็นอยากจะกำจัดอยากจะเคลียร์ก็มาหั่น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 รวมกันแล้วก็ทำน้ำอาจาดราดลงไปและ top ด้วยถั่วซึ่งเราก็อาศัยแบบซื้อจากร้านไหนสะดวกซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือหัวครกเราไม่พอแค่นั้นปกติเนี่ยแกงกะหรี่ไทยเนี่ยกินกับอาจาดกินกับผักกินกับข้าวแค่นั้นจบแต่เราก็แหม อยากจะกินแบบว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นด้วยเราก็เลยทำนี่ฮะ ทงคัตสึแบบมังแบบ plant based เนี่ย
วันนี้เราใช้หมูคัตสึ plant-based เอาลงมาทอดให้เหลืองกรอบหอมอร่อย หั่นเป็นชิ้นตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
นอกจากจะมี plant based แบบทงคัตสึแล้วเนี่ยเรายังมีแบบนักเก็ตแบบนี้นะมันอยู่ในตู้เย็นนะเราก็เอามาเคลียร์แล้วก็มากินได้
แถมด้วยนักเก็ตไก่ที่เป็น plant-based แค่ฉีกซองลงทอดก็พร้อมจะอร่อยแล้ว
ก็กินหัวครกก่อนหัวครกคือเรียกมะม่วงหิมพานต์นะครับ คนใต้ก็เอาไปทำได้หลายอย่างคั่วแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเอาไปเคลือบน้ำตาลก็ได้ นี่คือ มันฝรั่งนะฮะ สลัด ครีมมี่มาก ไม่ต้องตำเครื่องแกงเองก็ได้เดี๋ยวนี้มีแบบเป็นซองอะ สำเร็จรูปเวลาไปเมืองนอกทีไปซื้อไปฝากเพื่อนชาวต่างชาตินี่ก็ชอบมากโลโบนี่เป็นเจ้าประจำนะที่ใช้อยู่ ที่สุดอะ อาจารย์ดีงาม tonkutsu curry ทำเอง ใส่กะทิเท่าไหร่ก็ได้ อร่อย มัน เจ้มจน เป็น สุดๆไปเลย ตอนสมัยที่เปิดร้าน Post Cafe นะฮะแล้วก็มีเมนูแกงกะหรี่แต่ว่านั้นเป็นใช้เป็นเครื่องแกงของแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ลองกับนักเก็ตบ้าง จะ texture คนละแบบนะฮะเพราะนักเก็ตมันจะแบบ ชิ้นเล็กๆแล้วก็ มันก็จะกรอบทั้งชิ้นนะ
ส่วนใครที่อยากลองทำตามทำเลย
มีสูตรมีขั้นตอนการทำทำง่ายไม่ยากแน่นอน ส่วนวัตถุดิบ ไม่รู้จะไปหาที่ไหน แทบทุกคลิปแทบทุกโพสต์ที่เป็นรสมือเมียเราจะแปะพิกัด วัตถุดิบไว้ให้จะได้ตามกันง่ายๆ รสมือเมียมื้อนี้ อร่อยจริงๆ
ผู้กินกับ